พาพี่ดำดำลงมาฉี่ มองไป อ้าว ผู้ชาย กับเก็บหญ้า คนขยัน ตะคุมตะคุมอยู่แล้วนั่นนะ สนุกนะ ตัดภาพมาป้าคนนี้ ช่วงนี้พี่ดำดำมองไม่เห็นแล้ว ตาเจ็บข้างหนึ่ง ฟันก็น่าจะผุ แต่ทำอะไรไม่ได้เลย ตัดคนก็ไม่ได้ โมโห ช่วงนี้เกรี้ยวกราด ช่วงนี้ป้าดำเกรี้ยวกราดมาก หมาเรา อันนี้หมาเราแน่นอน ซื้อมาเองจากจตุจักรเนี่ย ค่าตัวพันห้านะเนี่ย สิบแปดปีเนี่ย เขาจะเดินวน อุ๊ย เห็นไหม ตอนนี้ลุ้นฉี่ลุ้นอื้อตลอด สภาพ อย่ารักแค่ตอนที่เขาน่ารักนะ มันนอนไม่น่ารักมันก็เยอะอยู่ เห็นไหม แค่ฉี่ยังถ่ายไว้เลยคิดดู เพื่อนขอโทษที ให้ดูว่าเนี่ยผมงอกหมดละ แต่ตามองไม่เห็นละ ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำ แต่ยังกินเก่งอยู่นะคะ